สวัสดีครับ วันนี้เรามาปรุงานนะครับวันนี้ งานนี้ปรุแล้วค่อยพิมพ์ทีหลัง รอดูครับ จะ work เปล่า ตัวนี้ตัวปรับลิฟต์นะครับปรับลิฟต์ขึ้นช้าขึ้นเร็วเนี่ยตัวนี้ ดูไว้นะครับเนี่ย ถ้าเรา ยกตัวนี้ขึ้น ยกนี่ขึ้นลิฟต์มันจะขึ้นไวขึ้นไวขึ้นไวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปรับตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวลมดูดเนี่ยครับ เนี่ยจะให้มัน ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่เลข4นะเห็นไหม ถ้าเราเอาลงมาไอตัว เนี่ยตัวลมดูดเนี่ย มันก็จะคว่ำลง มันก็จะคว่ำลงคว่ำลงคว่ำลงมาเรื่อยๆแล้วแต่ความหนาบางของกระดาษนะครับเนี่ย เราจะปรับจากตรงนี้ กระดาษบางเราก็จะเอาขึ้นมาเลข4หนาหน่อยแล้วก็เอาลงมาเลข3หนาอีกหนาอีกแล้วก็ปรับเอามาตามเนี่ยครับ เพื่อให้มันดูดง่ายครับ ดู อ้าว การตั้งตีเบอร์ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ครับ ถ้ากระดาษมันขึ้นช้าแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นกระดาษมันจะขึ้นไวขึ้นไวขึ้นไว แค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรหรอก ถ้ามันขึ้นไวเกินกระดาษมันก็จะซ้อน ขึ้นช้าเกิน กระดาษมันก็จะดูดไม่ดี มันก็อยู่ที่เราตั้งลมนั่นแหละครับ เราตั้งแบบไหน ให้มันง่ายกับเราครับ เราอย่าไปมองว่าโอ้ทำไมคนอื่นทำได้เราทำไม่ได้ เราต้อง ทำดูก่อนครับ มันไม่ได้ตรงไหนมันติดตรงไหนถ้าแก้ตรงนั้นครับ อย่าไป โมโหอารมณ์เสียกับเครื่องนะ ไม่งั้นนะ เละเทะ งานเละเทะนะครับถ้าไปอารมณ์เสียกับเครื่องนะ มาดูมุมไกลๆบ้างนะครับ ถ้ากระดาษปรุอย่างนี้ลงมันลงไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่หรอกครับ การปรุข้างๆเงี้ย ไม่งานปรุข้างนะครับเนี่ย แต่ลงสองตัวมันก็เลยยาวหน่อย ตัวลูกกาวเราไม่ได้ใช้เราก็ล็อก นะครับตัวล็อกลูกกาว ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ตีเบอร์เราก็ล็อกไว้ครับนี่ ล็อกไว้เลย มันก็จะอยู่อย่างนี้เข้ามา มันจะไม่ลงชุกชักชุกชักชุกชัก พอเราใช้เราก็กดตัวนี้ออก เราจะดึงตัวนี้ออกแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนี่ดึงอันนี้ออกมายกอันนี้ขึ้นยกอันนี้ แค่นั้นเลยครับระบบ พอเข้าใจแล้วมันอะไรมันก็ง่ายนะครับ ทำความเข้าใจเอา กับระบบงาน ตัวนี้ต้องปรับระดับ ปรับความหนักความเบานะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเริ่มที่เลข 0ตัวนี้นะถ้าเรายิ่งปรับเข้าไปลึกเข้าไปลึกจนเจอเลขมันก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ ระวังนะเนี่ย ถ้าปรับหนักๆเข้าพวกรันนิ่ง พวกอะไรนี่พังหมดนะครับ เส้นฟงเส้นผุนี่ไปหมดเลยนะครับ ต้องระวังดีๆนะตัวนี้อย่าลืมนะ อย่าลืม ก่อนตั้ง อย่าลืมเด็ดขาด ต้องเช็คก่อนตั้งให้ดีๆ ไม่งั้นเวลาเราตั้งไปเราดึงโป๊ะ พังเลยนะครับ เดี๋ยวดูทำเครื่องทำงานนะครับ กระดาษบางอย่าไปเดินเครื่องเร็วนะมันจะเละเทะเอานะ ฮะ ทำไมเป็นไร ไม่เอามา ฮะ ก็ขึ้นมาบอกว่าพี่หล่อ ก็จริงเนาะก็ขึ้นมาแล้วบอกว่าพี่หล่อ เป็นไรอีกเป็นไรอีก
เนี่ยตอนนี้เขาเป็นโควิดอยู่นะแต่เขาไม่บอก
ไปไหนเนาะ แล้ววันนี้อากาศร้อนจังเลยวะ